ดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมีอยู่สามวันเกิดในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นั้น สามวันเกิดนี้ก็คือท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ดวงของท่านจะมีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำการงานก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การเงินก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในสามวันเกิดนี้นั้น เรามาเริ่มต้นกันที่ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ไปถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ในเรื่องของการเงินนั้นนับว่าการเงินการทอง จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านหลายช่องทางท่านยิ่งขยันในช่วงนี้ ท่านยิ่งทำงานหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทอง ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในเรื่องของการเงินนั้นจะหาง่าย ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ การงานก็ดีการเงินก็ดีมีตามมาในช่วงนี้ถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์จะหยิบจับอะไร จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆ ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินท่านก็ไม่เดือดร้อน การงานก็ทำงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับ รับจ้างหรือว่าทำงานเกี่ยวกับบริษัทจะมีบริวารมีลูกน้องช่วยเหลือกันอีกมากมายการทำงานของท่านนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายอีกด้วยคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือน กันยายนนี้ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ โชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆนั้นก็จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็อยู่ดี เอาอกเอาใจพูดจาดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอเจอเพิ่งคบกันก็จะมีของขวัญของฝากมาให้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ถือว่าในช่วงนี้ จะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยการค้าขายก็ถือว่าดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จลงทุนอะไรก็จะมีโชคมีลาภ อีกเช่นเดียวกันเรียกว่าการงานหาง่ายการเงินหาคล่อง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั่นจะมีความสำเร็จอย่างยิ่ง ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาถือว่าจัดอยู่ในที่ดีและมาแรงอีกด้วยคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์หยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ก็ขอให้ท่านรีบลงมือทำได้เลย ต่อมาคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์อีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นั้นคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์จะทำอะไรก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยงานที่ท่านทำก็เป็นงานที่ดี เป็นงานที่ยั่งยืนถาวรทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จทำแล้วจะมีความสนุกมีความสนุกสนานเกี่ยวกับในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนแนะนำทำให้ท่านนั้นมีโอกาสที่ทำงานที่ดีหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จบางคนนั้นได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นผู้นำของชุมชนก็มีในช่วงนี้คนที่เกิดวันจันทร์นั้นนับว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงของเดือนกันยายนก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ในเรื่องโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆนั่นก็จะเกิดขึ้นกับคนวันจันทร์ ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน ท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมีในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภ มาจากความฝันหรือว่ามาจากตัวเลขหรือพูดกันง่ายๆมาจากความมืดก็ว่าได้ท่านจะร่ำรวยโดยที่เรียกว่าฉับพลัน บางคนนั้นรวยโดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็มีคนที่เกิดวันจันทร์นั้นนับว่าดวงของท่าน มีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงของเดือนกันยาก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ ในเรื่องของดวงก็ถือว่าต้องยกให้กับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงนี้การงานหาง่ายการเงินหาคล่องทำอะไรมีคนคอยช่วยเหลือท่านท่านพูดท่านจาอะไรก็มีคนนับหน้าถือตาถือว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นับว่าดวงของท่าน ในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังอยู่บ้างก็ในเรื่องของการคบคน ท่านจะคบใครให้ท่านระมัดระวังสักหน่อยเพราะว่า เรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขาเขาอาจจะไม่คิดซื่อตรงกับเรา ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างการทำงานบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการกระทบกระเทือนหรือมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบ คนที่เกิดวันจันทร์ก็ถือว่าท่านก็เอาตัวรอดเพราะว่าดวงของท่านดีท่านทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยอุปถัมภ์ ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องก็จะมีเจ้านายคอยช่วยเหลือค้ำจุนท่านอยู่ ก็ถือว่าดวงของคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นั้น ประสบกับความสำเร็จในช่วงของเดือนนี้ก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ก็ถือว่าโชคลาภก็มีอยู่ในช่วงนี้ทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำเดือนกันยายนนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในช่วงของวันที่ยี่สิบแปด ถึงวันที่สามสิบนี้นั้นว่าดวงของท่านเป็นอย่างไรคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารถือว่าในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นดีมีเสน่ห์พูดจาดีมีคนนับหน้าถือตาตัวของท่านนั้นจะเป็นคนที่เรียกว่าเจ้าชู้สักหน่อยในช่วงนี้แต่ก็ขอให้ท่าน ต้องใจเย็นๆอย่าเจ้าชู้ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้อาจจะมีเรื่องมีราวจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นเดือดร้อนได้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีคนนับหน้าถือตาท่านท่านพูดจาอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือและมีคนนับหน้าถือตาท่านอย่างมากในเรื่องของการมีเสน่ห์นั้นต้องยกให้คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงนี้ถ้าว่าท่านยังเป็นโสดก็อาจจะมีเนื้อคู่เกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนกันยายนก่อนที่จะสิ้นนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของ การงาน ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในช่วงนี้การงานของท่านนั้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านบางคนไปสมัครงาน อะไรเข้าไว้ก็จะได้งานในช่วงนี้งานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกด้วยถือว่าในเรื่องของการงานนั้นคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะไม่เดือดร้อนจะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านบางคนที่ตกงานว่างงาน ก็จะมีงานทำในช่วงของก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ถือว่าในเรื่องของการงานดีการเงินก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านแต่ท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจอ่อนใจกว้าง แต่ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องการที่ให้เงินคนอื่นเขาขอหยิบขอยืมอาจจะเดือดร้อนในตอนหลังก็ได้คนที่เกิดวันอังคาร ถ้าหากว่าท่านให้ให้ใครขอหยิบขอยืมในเรื่องของการเงินการทองไปแล้วท่านจะเดือดร้อนได้ในภายหลังเพราะฉะนั้นท่านต้องใจ แข็งแข็งเข้าไว้อย่าใจดีกับคนทั่วไปถ้าหากว่าท่านใจดีท่านให้คนโน้นบ้างคนนี้บ้างท่านจะกลุ้มใจทีหลังอาจจะเป็นความดันไขมันได้ให้ท่านระมัดระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในเรื่องของการเงินดีการงานก็ดีโชคลาภนั้นก็ จะมีเข้ามาหาท่านอยู่ในช่วงของ ก่อนที่จะสิ้นเดือนกันยายนนี้ในเรื่องของโชคลาภคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ก็จะมีโชคมีลาภในช่วงนี้หยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารก็ลองดูได้ก่อนที่จะสิ้นเดือนกันยายนนี้ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ว่าได้ ก็ถือว่าคนที่เกิดในวันอังคารดวงดวงของท่านจะไม่อาภัพ ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นมากกว่าในสิ่งที่ท่านคิดอีกเสียด้วยในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังก็ในเรื่องของการเจ็บป่วยในด้านของสุขภาพและพลานามัยอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีก็คือในเรื่องของโรคเก่าๆโรคประจำตัวอันนี้อาจจะมีเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำเดือนกันยายนนี้สรุปโดยภาพรวมแล้ว ในช่วงของเดือนกันยานี้ทั้งสามวันเกิดที่เราได้กล่าวมานี้นั้นก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารทั้งหมดสามวันเกิดนี้ก็มีโชคมีลาภก่อนสิ้นเดือนนี้ท่านจะทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายก็ว่าได้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี